สวัสดีนะครับทุกคน ผมมิสเตอร์เว็บซ่านะครับ วันนี้จะมาสอน การส่งค่าระหว่าง วี บี ดอท เน็ต ไปให้กับ Crystal Report นะครับ อัลกอริทึมมันก็มีอยู่ด้วยกัน เก้า ส่วนด้วยกันครับ เริ่มแรกให้คุณเข้าไปที่ตัว Visual Studio สองพันแปด เสียก่อน ให้ทำการ Create Project และให้สร้าง User Interface มาแบบนี้นะครับผม ผมลาก button มา สอง ตัว มีปุ่มเมื่อไม่ใช่ ผมลาก text box มา สอง ตัว ลากลาก button มา หนึ่ง ตัว ตัวนี้คือตัว Viewer นะครับผม คือตัวนี้เราลากมาใส่ ตรง text box ตัวแรกนะครับ ผมตั้งชื่อเป็น T T F name ส่วนที่สองผมตั้งชื่อว่า L name นะครับ T T L name ส่วน button นี้ผมตั้งชื่อว่า B T N send นะครับ ส่วน Crystal Report Viewer นี่ผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อเอาชื่อแบบนี้เลย ในที่นี้ผมจะส่งค่า สอง ตัวนะครับ เป็นชื่อกับนามสกุลเนี่ย ไปให้กับ Crystal Report ให้เข้าไปที่ตัว Crystal Report นะครับ เพื่อทำการสร้างไฟล์ซะก่อนนะครับ ให้กด Report นะครับ Report Wizard เนี่ย ให้ทำการคลิกที่ Create New Connection ในที่นี้ผมจะต้องการติดต่อกับไฟล์ Access นะครับผม คลิกที่ OLEDB โดยจะติดต่อแบบ เอ ดี โอ นะครับผม ให้พ้นในส่วนของ Provider ให้เลือก Microsoft เจ็ด สี่จุดศูนย์ ส่วนของ Database Name เนาะเลือกไฟล์ที่ต้องการจะติดต่อ ส่วนนี้ผมต้องการติดต่อกับ Northwind ให้กด Finish ไปเลย ในส่วนนี้ให้คุณเลือกที่ตารางที่ต้องการจะออก report นะครับ เลือกที่ Product กด Next ไป ในส่วนนี้ให้คุณเลือก Field ต้องการจะออก report นะครับผมสมมติว่าผมต้องการ สาม Field Product ไอ ดี Product Name Unit Price Next ไป ให้ทำการกด Finish ไปเลยนะครับ ผมก็จะได้ข้อมูลมาแบบนี้ละ ที่ในส่วนของดีไซน์นะครับผม คือว่าผมต้องการจะรับข้อมูลมาสองตัว จากตรงนี้กับตรงนี้นะครับ จาก วี บี ดอท เน็ต คือเป็นชื่อกับนามสกุลนะครับ ผมต้องสร้างพารามิเตอร์มาสองตัว ในส่วนของ Field Explorer นะครับ ให้คุณคลิกขวาที่ตรงนี้ครับ Parameter Field เลือก New ให้ตั้งชื่อว่า พี อาร์ หนึ่ง ตัวแรกเป็น string กดโอเค สร้างอีกตัวหนึ่งครับ กดคลิกขวา New พี อาร์ สอง ไว้เก็บนามสกุลนะครับ เราให้ทำการกดปุ่มโอเคไป ในส่วนนี้ผมต้องการที่จะโชว์ชื่อกับนามสกุลตรงนี้นะครับผม ก็ลากพารามิเตอร์มาแบบนี้ พารามิเตอร์ตัวที่สอง ตัวแรกนี่คือผมจะเอาไว้แสดงชื่อ นี่แสดงนามสกุลนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเซฟไฟล์นี้ไว้ ตั้งชื่อว่า อาร์ พี ที สอง กดปุ่มเซฟนะครับ แล้วก็ทำการปิดตัวนี้ลงไปก่อน เข้ามาที่ตัวโปรเจกต์นะครับ ให้คุณทำการเพิ่มไฟล์เมื่อกี้นะครับ เข้ามาในส่วนของโปรเจกต์ ลองดูนะครับว่าโปรเจกต์ตรงนี้ยังไม่มีไฟล์นะครับผม จะต้องการ add report เนี่ยมาอยู่ในโปรเจกต์ ให้ทำการคลิกที่ปุ่มเมนูโปรเจกต์เลือก Add Existing Item นะครับ เลือก อาร์ พี ที สอง ที่เซฟไว้เมื่อกี้นะครับ ทำการ add เข้ามา ทำการเซฟ เข้าไปดูนะครับ ก็ยังมี อาร์ พี ที สอง เข้ามาละให้ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปที่ปุ่มนี้นะ เซฟนะในการคลิกที่ปุ่มเซฟ ผมจะสร้าง Object ชื่อว่า อาร์ พี ที ขึ้นมา จะเป็น Object ของตัวนี้นะครับ อาร์ พี ที สอง อาร์ พี ที สอง นี่คือชื่อไฟล์ตัวนี้เอง สร้าง Object ของตัว อาร์ พี ที สอง ขึ้นมาละ ก็จะทำการส่งค่านะครับ set parameter อาร์ พี ที set parameter value นะโดยที่ผมต้องการส่งค่าให้มัน ตัวนี้คือชื่อ parameter นะครับ ชื่อ parameter ที่ผมสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นี้ ผมให้มันเป็นชื่ออะไรนะ ชื่อ พี อาร์ หนึ่ง กับ พี อาร์ สอง ใช่ไหม คือ พี อาร์ หนึ่ง พี อาร์ หนึ่ง เนี่ยผมจะให้มันรับค่าจาก text box ตัวนี้ text box ตรงนี้ก็ชื่อว่า จี ที เอฟ นั่นเองใช่ไหมใส่ text ในส่วนของ <coughs> นี่เราก็ได้ทำการส่งค่าพารามิเตอร์ตัวแรกให้มันแล้วนะ นี่ก็ส่งค่าตัวที่สองให้มัน set parameter เพียงสอง t t l text นี้เราก็ส่งพารามิเตอร์ให้มันสองตัวละเลือกตัว crystal report Viewer กำหนด record report source นะครับผมที่ อาร์ พี ที แล้วก็สั่งให้มัน refresh คือ report source ก็คือเป็นแหล่งเป็นแหล่งข้อมูลหรือว่าเป็นไฟล์ข้อมูลที่จะส่งไปให้ตัว Crystal Report Viewer เนี่ยแสดง ส่วน refresh เนี่ยก็คือว่าให้มันแสดงค่านะครับให้มัน refresh ค่าลองทดลองทดลองรันดูก็ใส่ชื่อผมไป ดูนะครับ ชื่อกับนามสกุลของผมก็มาละ นี่ครับ คือการส่งค่าพารามิเตอร์ไปให้กับ crystal report ก็จบ การ สอนแค่นี้ครับผม